สวัสดีครับวันนี้น้องพลอยอยู่ที่ Zucata Cafe นะคะ
ทุกคนมีหุ่นสไปเดอร์แมนด้วย ไหนเพิร์ทจะทำท่ายังไงนะเมื่อกี้
จะทำสร้างไง
โอ้โห
ฟ้าเห็นไฟไหมตรงเนี้ย
ไหนกับบับเบิลบีไหมอะไรน่ะมีปืนเหรอ ยิงเลย ร้านกาแฟ Zucata Cafe เนาะที่ที่นี่จะไม่เสียค่าเข้านะคะ เข้าชมฟรี แต่ว่าก็จะขอเป็นค่าสนับสนุนอาหารสัตว์เนาะแล้วก็มาดื่มกาแฟเครื่องดื่มหรือว่ารับทานอาหารของร้านได้นะคะ นี่เป็นบรรยากาศข้างๆร้านกาแฟนะคะ สุดยอดเลยลูกมีหงส์ขาวกับหงส์ดำอยู่ตรงนู้นไหน
เซนตินอลเหรอ
มีหนวดด้วยเพราะดูหนวดเขาดิ เห็นหนวดไหม
เซนตินอลใช่ไหมอันนี้เซนตินอล
เนี่ย ตรงนี้คือหนวดนะ
โซ่
แล้วนู่นน่ะ
หนวด อันนี้ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
ใช่ใช่นั่นนะ
มา เหมือนที่เราอ่านกันไหมเนี่ย
ใช่สตาร์อะไรนะ
อันนี้นี่ไงตัวที่เป็นพยาบาลปะนี่อาหารสัตว์
ชุดหนึ่ง
อาหารนี้
เป็นอย่างละยี่สิบนะคะ
อาหารนี้ก่อน
ให้อาหารได้ทุกชนิดค่ะ อ๋อ อันนี้ก็คือจะเป็นปลากับเป็ดหงส์
หยิบในถุงได้เลยนะครับ
นี่ นี่เซ็ตถุงหนึ่งนำหน่อยเดินนำแม่พาไปให้อาหารสัตว์หน่อยครับ
โอเค
เราจะไปทางไหนก่อนดี
แล้วลองส่องดิ
ตรงนี้ทางนี้ทางนี้ทางนี้กัน
อ้าวมาถึงทางที่เราต้องเลือกแล้ว โห สัตว์เยอะมาก จะไปทางไหนดี แต่ตอนนี้เพิร์ทไปที่รถแล้วนะทุกคน ลืมลืมสัตว์ไปละ <laughs> ลืมสัตว์ไปที่รถแล้วตอนนี้ รถเขาเท่จริงๆอ่ะเนาะไหนคนอยู่ไหนเนี่ย
ไหนคนอยู่ไหนแดงกันแดงเหมือนกับรถเลยหาคนไม่เจอ
<laughs> โหรถใหญ่อ่ะ
นี่
ดูเพิร์ทดิเพิร์ทตัวเท่าล้อรถแล้วอ่ะโอ้โหแอบอยู่ข้างๆเลย
เนียนมากด้วยเหรอ
เนี่ย
เนียนมาก พอเราเดินมาถึงข้างในนะคะ ก็เลี้ยวซ้ายมาเนาะมันจะมีทางซ้ายกับทางขวาที่เราเลือกอันนี้เราก็มาทางซ้ายก่อนก็คือจะเจอยีราฟควายแคระม้าแคระอัลปาก้าอูฐแล้วก็แกะค่ะ
ถึงแล้วครับแป๊บนึง
ตอนนี้น้องเพิร์ทกำลังเดินไปหาเจ้ายีราฟดู
เฮ้ย
มาแล้วเจ้ายีราฟ
เพิดกลัว มาเพิดกลัว
อือหือเก่ง อีกตัวหนึ่งได้อีกตัวหนึ่งได้ไหมโอ้โห เก่งเหมือนกันนะเนี่ย mission ผ่านแล้วจะเอ๋โอ้โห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 พรึบพรึบ
บ้าเราให้ตัวน้องมากัน
เนาะ อ่ะเราให้ตัวนูนบ้างกันอ่ะ
<laughs> ลิ้นแลบลิ้นมาเลย
ไปเลย ตัวนี้แบบแลบลิ้นรอแงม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 มีสามตัวนะคะ ที่ทั้งหมดมีทั้งหมดสามตัวไปแงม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 ดูดิ
ได้แล้วว่าตอนนี้
งำงำงำอ่ะน้องเพิร์ธจับมือป๊า เร็ว เออไม่ต้องกลัวเขาอยู่ไกลมากน้องเพิร์ธดูสิเขายื่นมาไม่ถึงหรอก อืมแบ่งกันนะอย่าแย่งกันนะ มาแล้วมาแล้วตอนนั้นมาแล้ว โอ้โห
ขอรูปหัวหน่อยได้
นี่เบาๆไม่ต้องกลัวหรอกครับ
กลัว
มาเราจะขึ้นไปดูที่หอชมวิวกันว่าข้างบนเป็นยังไงบ้าง มาเพิร์ธสู้ตายสู้ๆนะแม่เป็นกำลังใจให้ เอาเร็ว โอ้โห <laughs> บายบายก่อน บายบายก่อนบายบายนะพี่ควายแคะไป
เดี๋ยวว่าจะไปดูหุ่นยนต์ก่อน
โอ้
ตัวเดิมหรือเปล่าอ่ะออปติมัสอะออปติมัสคือตัวเดิมหรือเปล่าตัวเนี้ย
ใช่ออปติมัสตัวเดิม
ตัวเดิมเหรอ
แล้วก็ตัวเนี้ยไม่รู้ใครอ่ะ
รูปไหม
ฟลามิงโก มาเร็ว
มันมีจิงโจ้
ไม่หรอกน่าจะกินอาหารเม็ดหรือเปล่าฟลามิงโก้ด้วยขายาวเจ้านกขายาว
ไม่กิน
นี่ฟลามิงโก้ขายาว
มันดูซีดเนาะ ตัวปลอมกิน
ตัวปลอมกินถ้าตัวปลอมกินนี่แม่วิ่งแล้วนะเพิร์ธ
ถ้าตัวปลอมจริงนี่แม่วิ่งเลยเหรอ
เดี๋ยวแม่จะดูให้ดูภาพบรรยากาศโดยรอบนะคะ นี่
มาไปทางนู้น
นี่อันนี้คือกรงของแกะ ตรงนู้นอูฐอัลปาก้ากรงนกแล้วก็มีควายแคระกับลาแคระอยู่ฝั่งนู้นเลยมีของเล่นเด็ก มีกรงจิงโจ้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกรงฟลามิงโก้นะคะด้านหลังกรงฟลามิงโก้ก็จะเป็นยีราฟที่เราไปกันมาเมื่อกี้นะ เฮ้ยจริงเหรอจิงโจ้จริงเหรอ
นี่ไง
เออจริงด้วยทุกคนมีจิงโจ้ตอนแรกเรานึกว่ามันคือ
แม่เขาจะให้แมงกะลู
แมงกะโลมันไม่
กวาง
ไม่มากินอ่ะ
แต่มันคือจิงโจ้นะ
นอน มาเขาจะให้ถั่วฝักยาว
นี
แมงกะโลมันไม่มากินอ่ะ
่ยืนด้วยสองขาเท่ๆจิงโจ้นะนู่นนอนอยู่แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งแอบอยู่ตรงนู้น
ฝักยาว อยากกินเหรอ
นี
มันอิ่มอยู่ลูก่
แต่วันนี้
เขาอิ่มอยู่ครับ
น้องเพิร์ทลองยื่นให้แล้วแต่ว่ามันไม่มาเพราะว่ามันอิ่ม
เอาตัวเอง
เราไปตรงอื่นก็ได้ไป เรามาใกล้ๆมันไหม
มันดู อิ่มอยู่เปล่า
ลองลองยื่นสิเข้าไปอีกหน่อยไหม ยังไงยังไงเอ้าหนีนั่นกระดึงกระดึงแล้ว เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นจิงโจ้กระโดดของจริง เขาหนีไปแล้วทุกคนนี่ความกล้าเลยดูนิ้วแทบเข้าไปในกรงเพราะรู้ว่าเขาไม่มา <laughs> มาแล้ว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  มาแล้ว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 
เขากลัวคน
ใช่เขาน่าจะกลัวเสียงดัง
มาแล้วครับ
พอเขาไม่กระโดดเขาก็เดินแบบแปลกๆดีเหมือนกันนะเพราะว่าขาหน้าเขาสั้นกว่า เขามาแล้วเพิร์ธเพิร์ธต้องชัชใจเย็นๆนะลูกรอรอรอต้องใจเย็นๆอ่าเดี๋ยวถ้าเขาไม่กลัวเขาก็จะมาป่ะ ลุ้นลุ้นลุ้น
เขากลัว
เขากลัวหรือเพิร์ธกลัว
ไหนเพื่อน
เขากลัวหรือเพิร์ธกลัวบอกก่อน
เขากลัว
เอาแม่
มาเลยให้เขางับก่อนโอเคเก่งมากเก่ง
ให้ลูกอื่นบ้าง
เอากล้วยให้อูฐไหม
ไป เอากล้วยไปให้อูฐแล้วน้องเพิร์ธเขาเห็นกล้วยเขามาแล้ว แง่
ก็มันไม่มีลิ้นเหรอ
อูฐไม่มีลิ้น
อ้าว
ลิ้นไม่ไม่มีลิ้นยาว
เอาอีกไหมให้ไหม มาจับมือป้าไหม จับมือไหม
มันไม่มีลิ้นคันนี้ไปไหนแล้วเจ้าอูฐมานี่แล้วเรารออยู่ โอ้โห งาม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 อร่อยเชียว นี่อันนี้เป็นนกยูงอินเดีย
นกยุงแม่กับนกยุงเด็กเหรอ
นกยูงแบบสวยอ่ะดูดิ
แบบหางยาวเลยเหรอ
ใช่หางยาวมีหลายสีด้วยนะ
อ่ะเมื่อกี้มันเห็นอยู่มันกลางหางแล้ว
นี่ก็คือมีปลาคาร์ฟด้วย ข้างๆกระต่ายข้างๆกรงกระต่าย ซึ่งเราก็สามารถให้อาหารได้ ไปเพิ่มไปเร็วกระต่ายรออยู่เร็ว นี่ก็จะมีบ้านกระต่ายให้หลายหลังมากๆห้ามจับกระต่ายนะคะนี่เขาจะมีป้ายชัดเจนว่าห้ามจับนะเพราะว่าอาจจะทำให้น้อง
ใหญ่ไปไหมอ่ะ
บาดเจ็บได้อยู่ เขาจะเอาไปแทะเองแน่เลยอะแอบเอาไปแทะเอง
วิ่งไปเลยอ่ะ
ปุกปุยน่ารักมาก
แล้วไปอยู่ฝั่งนี้ไหม
ไหนไหนไหนเขาแทะของของเราเปล่าเนี่ยเขาแอบกินของเราอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขากินของเราอยู่ตุ้ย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 เลย เฮ้ยน้องเพิร์ดกลัวกระต่าย
ไม่กลัวไม่กลัว
นู่นนู่นมีเด็กอยู่ฝั่งนู้น <laughs> กลัวเจ้ากระต่ายจริงๆพี่กระต่ายเขาน่าจะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รออาหารจากน้องเพิร์ดไง นี่กลับมาเนี่ยเห็นไหมกลับมาที่ตัว
เขา เขามีที่นั่งด้วยปะ
เนี่ยเขากลับมาหาแม่แล้วเขาคิดว่ามีแม่มีอาหาร
เขามีที่นั่งด้วย
ไปทางนู้นแล้วกระต่ายน้อยมาตามมานี่เหมือนเขาจะรู้นะเขาก็ตามมานะลูกนั่งไม่ต้องกลัวนี่ลูกมาใกล้ๆนี่เห็นไหมใกล้แม่มากแต่แม่ไม่จับเขาเห็นไหม อือหืออือหืออ้าวหล่นลูกจับดีๆเอาใหม่ให้เขาดีๆเขาไม่กัดลูกให้ดีๆครับ
ไม่ต้องปล่อยถือไว้เลยถือให้เขาแทะเลย
ให้ดีๆถือไว้ลูกถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนอ่าแล้วให้เขาคาบไปอ่าเดี๋ยวเขาก็จะคาบไปแบบนั้นแหละ เห็นไหมพี่กระต่ายเขาก็จะไปวางแล้วก็แทะเพราะเขาตัวเล็กเขาจะกินได้ทีละนิดทีละนิด เออลูกต้องถือไว้ให้อ่าแล้วเขาเคี้ยวก่อนเขายังเคี้ยวไม่หมดอืมเขาจะเคี้ยวทีละนิดลูกเขาตัวเล็กเขาจะไม่เหมือนยีราฟยีราฟจะเอาไปทั้งเส้นเลยใช่ไหมอยู่เพลินอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
มันคือที่เหรอ
อืม
ดูสิทุกคนเขายังไม่มาเอาวางไว้เอาวางไว้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมากินครับ
โยนให้เขาไปก็ได้เขาอิ่มแล้วมั้ง วางไว้ตรงนี้วางไว้ตรงนี้วางไว้
แล้วลูกเอาวางไว้ให้เขาตรงนี้เลย
ไม่ใช่เพื่อจะไปให้ตรงนู้น
เราไปตัวนู้นไป
อ่ะงั้นไปให้ตัวอื่นไปเราไปให้ตัวอื่นตัวนั้นน่าจะอิ่ม นี่นี่อยู่นี่ลูกถ้าน้องเพิร์ทอยากให้ให้ตัวนี้ นี่นอนอยู่ตรงนี้
ตัวนี้ก็อิ่มหรือเปล่าไม่รู้
อ่ะลองดูซิ กินไหมนี่นี่นี่ตัวข้างในนี่ตัวข้างในนี่จะกินนี่ นี่เพราะอยู่ตรงนี้ลูกตัวนั้นกินอยู่นี่ลูกมาตรงนี้สิ นี่เห็นไหมเห็นไหมเขามาเอาของป๊าป๊าไปละเห็นไหม
เห็นไหม
นี่
ใจเย็นๆอย่าดัง
นั่งลง
อ้าวเก่งจังเลยเก่งจังกินตื่นเต้นอ่ะ
กิน
ตัวนี้กินเร็วเลย
นั่งดูนั่งดูนั่งดูดิโอ้โหเคี้ยว งุบงับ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 น้องเพิร์ทครับถั่วน้องเพิร์ทอร่อยจังเลยครับพี่กระต่ายพูดอย่างเงี้ย
อ้าว
อ้าวหล่นอ่ะเขาหยิบให้พี่เขาหน่อย ป้อนป้อนรอแป๊บนึงลูกเขาเต็มปากอยู่ยังเคี้ยวไม่หมดเหมือนน้องเพิร์ทเลย เออ <laughs> ตกใจเหรอครับ นี่ที่กรงเขาก็จะมีถุงขยะไว้ให้นะคะ ถ้าเราแบบแกะ
ระวังลื่น
อาหารออกมาจากถุงแล้วเงี้ยก็เอามาทิ้งตรงนี้ได้อุ้ยลื่นโอ้
เมื่อกี้น้ำปิ่นลื่นมาแล้วทีหนึ่ง
ดูดิ ขนาดปลายังรู้อะว่าถ้ามีคนต้องมีอาหาร
เอาเลยไหม อ่ะ
อุ้ยปลากระโดด
อุ้ย
โอ้โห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  โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวอย่าทางนี้
เอาจริงๆก็น่ากลัวเหมือนกัน
ถ้าเราตกไปเราจะเหลืออะไรไหมเนี่ย
ว้าย
หมดแล้วแป๊บเดียวเอง
ไวมากดูดิ กวางดาว
โอ้ยนั่งกัน
โอ้โหใกล้ชิดสุดๆ โอ้โหโอ้โหเก่งจังอุ้ยมาเต็มเลยเพิร์ดเอาเร็วให้เลย
อุ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เต็มที่เต็มที่แล้ว mission ที่สอง อุ้ยตัวใหญ่มาแล้วเขาสวยมาก โอ้เขาสวยมาก
เอาให้ใคร
โอ้ดูดูดูมารอน้องเพิร์ดกันสิ ทำหน้าแบ๊วด้วยดูดิ
ให้ตัวไหน
<laughs> ลูกอย่าดึงกลับดิเดี๋ยวเขาตกใจนะไม่ต้องกลัวเขาขึ้นมาไม่ได้เขาติดแล้วเห็นไหม เขาติดแล้วเห็นไหม เออเขาติดแล้วเห็นไหมเขาขึ้นมาไม่ได้หรอกครับ พอเขาติดแล้ว อืม เอออย่างนั้นแล้วนะ สำเร็จไหมวันนี้อือหือหือดูท่า
อันนี้คือควางของเทียนเป็นตะคอนนะ
ใช่ตัวของซันตาคลอสดูสิทุกคนตัวของซันตาคลอส
ตัวนี้ตัว
มีเขา
มันมา
สวย
มันไม่
หิวอยู่อ่ะเหมือนหิวอยู่อ่ะ
บ้านของซันตาคลอสตัวใหญ่มากเลยเนาะ
ยื่นหน้ามารออาหารแล้วอ่ะ
ดูดินี่ขี่ได้ไหม
ไม่มีหมดแล้ว
ขี่ได้ไหม
ไปก่อนนะไปก่อน
เหมือนกวางเรนเดียร์เลยเนาะ
นี่เรามาถึงพื้นที่ของเต่าซูคาต้าแล้วซึ่งเขาจะมีชิงช้าให้เด็กนั่งด้วยมีทั้งหมดสี่อันนะไหนนั่งชิงช้าก่อนระหว่าง จะไปดูเต่าพักผ่อนก่อนหนึ่งทีร่มๆดูสิเรามาหาเต่าแต่ว่าเต่าไม่อยู่เพราะว่าเต่าอยู่ในบ้านเพราะว่ามันร้อนอยู่ตรงนู้น นู่นแล้วก็มุมนู้นเลยเพราะว่ามันร้อนมากเดี๋ยวลองไปดูอีกฝั่งหนึ่งตรงนู้นว่ามันจะอยู่ตรงไหน นี่ก็อยู่ในบ้านเหมือนกันหูตัวใหญ่นะบึ้มๆเลย ไม่ออกมาเลยเพราะว่ามันร้อนมากนอนฝังตัวอยู่ในดินในบ้าน
ต้เต่า
ร่มๆเพิร์ดแม่ร้อนแล้วอ่ะตอนนี้เพิร์ดร้อนไหม เราไปกินนมปั่นกันไหม ไปปะ
ดินแห้งหมดแล้ว
เดินดินแห้งเลยร้อนมากเราไปกินนมปั่นกันไหม
ให้เราจะดูกวางตัวเล็กหยุดก่อน
ยังจะดูกวางตัวเล็กอีกเหรอนั่นไงลูกนั่งตรงนี้ลูกก็เห็นกวางตัวเล็กเห็นไหมนั่งชิงช้าตรงนี้นะทุกคน นี่ กวางตัวเล็กอยู่ฝั่งตรงข้ามเลย
ป้าหยุดก่อน
แป๊บนึง
ป้าหยุดก่อน
เอ้าเพิร์ดวิ่งเร็ว เพิร์ดวิ่งเร็วน้องตกใจ น้องหนีไปหมดเลย นู่นแอบดูกรงแอบดูกวางอยู่ข้างล่าง มี <laughs> เด็กแอบดูกวาง เราไปกินนมปั่นกันไหม หรือว่าไปกินไอติมดี ไปไหมครับเดี๋ยวน้องกลัวหนีไปแล้วปะ
ไปกินนมปัง
ไปแล้ว หงขาวคอดำ
ดูถุงขาว
นี่
นี่
คอดำ
ไง
ไงดูข้างล่าง
หน่อย
หงขาวคอดำดูเท้ามันดิเพิร์ดมันเอาเท้าขึ้นมาเหมือนเครื่องบินเลยมันเก็บเท้าด้วย
นี่ใกล้ๆ
เห็นว่าเวลาว่ายเสร็จเก็บเท้าด้วย
มันทำทำหางยังไงทำตูดยังไง
กระดุกกระดิก
ระวังมือนะ
โอ้
ขอข้าวกินเหรอ
นี่เขาจะมีนี่ให้เนี่ยใส่เข้าไปในถาดอย่างเงี้ยป๊าป๊าเห็นไหม อาหารเม็ดเมื่อกี้ที่เราให้ปลาคาร์ฟก็คือเอามาใส่ตรงนี้แล้วก็เขาจะมากิน ตอนนี้เรามาถึงคาเฟ่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปสั่งอาหารกันนะนี่น้องเพิร์ทจองโต๊ะนี้ น้องเพิร์ทจองโต๊ะนี้เพราะว่าหุ่นยนต์เยอะมากเด็กจองแล้ววันนี้น้องเพิร์ทเอาอะไรมากินบ้างบลูเบอร์รี่ชีสพายแล้วก็ อะไรนะ choc ball นี่แม่เอาน้ำส้มมาลองชิมดู ของที่นี่แล้วก็ของป๊าป๊าจะเป็นกาแฟ นี่ตอนนี้เรามาถึงโซนที่เป็นโซนของรถจิ๊บรถทหาร กันแล้ว
ครับ มาหัวใจลงแล้ว
เพิร์ทจะลงแล้ว เอาแล้วเด็กวิ่งไปแล้ว นี่รถจี๊ปนะคะ ยังสวยอยู่เลยนะข้างในก็คือสวยมากร้อนเหรอ ขึ้นได้เดี๋ยวให้ป๊าป๊าอุ้ม ให้ป๊าป๊าอุ้มขึ้นนะข้างในก็คือสะอาดสะอ้าน เด็กๆคือสามารถนั่งขับเล่นได้เลย โอ้โหโอ้โหเท่ไหนหมุนโอ้โหใส่เกียร์หน่อยใส่เกียร์หน่อย นู่นฝั่งนู้นเกียร์เกียร์ เกียร์อยู่ไหนเกียร์อยู่ไหนเกียร์รถอยู่ไหน นั่นมันคันเร่ง
นู่นเจอที่มือ
ตรงกลางนั่นน่ะที่เป็นตุ่มๆอ่ะโยกๆอ่ะไม่อันนั้นอะไรอ่ะนั่นที่ไฟเลี้ยวเปล่า ใช่ เอาใส่เกียร์หน่อยตึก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 อือหือ เท่สุดอะไรสุดไปคันอื่นบ้างโอ้ เยอะมากนี่ก็แบบใหญ่อันนี้คือรถอะไรอ่ะ เหรอ จะสูงมากเลยนะเรียกไม่ถูกเหมือนกันโน่นไปแล้วคันโน้นถูกไปคันโน้น ขับเท่ๆหน่อยสิ ได้ไหมนั่งได้อยู่ปะร้อนเหรอไม่ไหวคันนี้ร้อนไม่ไหวครับผมรถบ้านเลยเนาะ หืมเดี๋ยวคันเร่งอย่าคันเร่งโอ้โหอย่าถึงอย่าถึง
เดี๋ยวพี่เอาดิ
ขับรถเร็ว บูนวันนี้น้องเพิร์ทก็สนุกมากมาก็คือเจอสัตว์เยอะแยะมากมายแล้วก็มีรถให้ขับด้วยซึ่งเนี่ยชอบมากคันนี้ขับประมาณสามรอบแล้วเดินวนแล้วก็วิ่งมาขับคันนี้อยู่ดี ตอนนี้ที่นี่ก็คือมีคาเฟ่มีร้านอาหารนะคะมีทั้งร้านข้าวร้านสเต็กนะคะแล้วก็มีร้านอาหารที่เป็นบูธด้านข้างด้วยน้องเพิร์ทตอนนี้เดี๋ยวเราจะได้เวลากลับแล้วน้องเพิร์ทปิดคลิปให้แม่หน่อยครับ
สำหรับคลิปนี้น้องเพิร์ทก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องน้องเพิร์ทเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้ว
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ